เดมี่วันนี้เดมี่มาทำอะไรคะ
ต้องอันนี้
เดมี่จะทำอะไรคะวันนี้
ต้องอันนี้
ทำอันนี้เหรอคะ
ไว้ตั้งที่เครื่องนี้
ไว้อะไรนะ
เอาไว้ตั้งเครื่อง
เอาไว้ช่างเครื่องใช่ไหม
โอเค
คะแล้วเดมี่ยิ้มหวานให้มามี่จะเอาสีอะไรนะคะ
เอาสีเขียวนั้น
สีเขียวมันไม่มีนะ นี่มีสีอะไรบ้าง
เอาสีเขียว
สีเขียวไม่มี
สีเขียวต้องมี
สีเขียวต้องมี อันนี้สีอะไรเดมี่อันนี้สีอะไร
สีน้ำตาล
แน่สีอะไร
สีเขียว
สีฟ้า
สีฟ้า
แล้วอันนี้สีอะไรคะชั้นนี้สีอะไร
สี
สีอะไร
ชมพู
ใช่ แล้วอันนี้สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลือง แล้วเดมี่อยากกินสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมคะ
โอเค